สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องสมบัติที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกัน แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะอาวี่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
สวัสดีครับครูออฟ โอ้เพื่อนๆก็มาด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ อาวีกำลังเก็บเงินใส่กระปุกออมสินอยู่เลยนะครับ
โอ้โห อาวี่รู้จักเก็บออมด้วยเยี่ยมไปเลยค่ะ
อาวีก็แบ่งเงินค่าขนมมาเก็บไว้นะครับ อาวีตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้ซื้อของเล่นที่อาวีอยากได้ หรือไม่ก็เอาไว้ซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนนะครับ
อือหือ อาวี่นี่น่ารักจังเลยค่ะ นึกถึงคนอื่นด้วยอะมีน้ำใจจังเลย น่าชื่นชมจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ อาวีไม่อยากจะอวดเลยว่าตอนเนี้ยกระปุกออมสินของอาวีใกล้จะเต็มแล้วด้วยล่ะครับ แต่เอ๊ะคุณครูออฟถือกล่องอะไรมาด้วยเหรอครับ
ก็คุณครูออฟเนี่ยนำของขวัญมาให้อาวี่ยังไงล่ะคะ
ว้าวว้าวตื่นเต้นจังเลยครับ
เดี๋ยวคุณครูออฟช่วยอาวี่เปิดกล่องนะคะตะดงนี่ยังไงล่ะคะ
โอ้โห สวยจังเลย ขอบคุณนะครับ เอ๊ะ หน้าตาคล้ายอาวีเลยฮ่าฮ่า
<laughs> ใช่ค่ะ เอาไว้ให้อาวี่เนี่ยใช้เก็บเงินยังไงล่ะคะ
เย้ ตอนนี้อาวีก็มีกระปุกออมสินตั้งสองใบแล้ว
เอ และกระปุกออมสินทั้งสองใบนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง นักเรียนกับอาวี่ลองสังเกตดูสิคะ นักเรียนคิดว่ากระปุกออมสินทั้งสองใบนี้เนี่ยทำจากวัสดุอะไรคะ ทราบไหมเอ่ย อาวี่ล่ะคะ ทราบไหม
อาวีสังเกตจากลักษณะของกระปุกออมสิน ใบแรกผิวเรียบ แข็ง มันวาว แถมเบาด้วยครับ อาวีเคยลองเคาะก็มีเสียงดังแก้ง เหมือนกับกระป๋องโลหะที่อาวีเคยเคาะเลยล่ะครับ อาวีเลยคิดว่ากระปุกออมสินใบนี้น่าจะทำมาจากโลหะครับ
เอ๊ะ แล้วอีกใบหนึ่งล่ะคะ
เมื่อกี้อาวีลองสังเกตใบนี้ พบว่าผิวเรียบและแข็งเหมือนกันแต่หนักกว่าแล้วก็ลองเคาะแล้วเสียงไม่เหมือนกับใบแรกเลยครับ อาวีคิดว่าไม่น่าจะทำมาจากโลหะนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทำมาจากอะไร
คำตอบของอาวี่น่าสนใจมากเลยค่ะ ช่างสังเกตมากเลย และนักเรียนล่ะคะ คิดเหมือนกับอาวี่หรือเปล่า กระปุกออมสินใบแรกเนี่ยทำมาจากโลหะค่ะ ส่วนใบที่สองนะคะทำมาจากเปเปอร์มาเช่ค่ะ
ฮะ เปเปอร์มาเช่เหรอครับคุณครูออฟ
เปเปอร์มาเช่ค่ะอาวี่ เอ นักเรียนกับอาวี่เนี่ยรู้จักเปเปอร์มาเช่ไหมคะว่าเป็นยังไง
อาวีไม่เคยได้ยินเลยล่ะครับ มันคืออะไรเหรอครับครูออฟเปเปอร์มาเช่เนี่ย
นักเรียนสงสัยเหมือนกับอาวีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ
เย้ ไปหาคำตอบกัน
แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนกับอาวีค่ะว่า การนำวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดมาผสมเข้าด้วยกัน มีผลต่อสมบัติของวัสดุไหมคะ ถ้ามีผลมีผลยังไงเอ่ย แล้วนักเรียนรู้จักหรือเคยพบเห็นวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุกันไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง อาวีล่ะคะ
อืม อ้อนึกออกแล้วล่ะครับ อาวี่เคยเห็นคุณแม่นำแป้งมาผสมน้ำตาลและน้ำกะทิตอนทำขนมไทยครับ เฮ้ย นึกแล้วก็หิวเลย
อืม แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการผสมวัสดุต่างๆเนี่ยมีผลต่อสมบัติของวัสดุยังไงคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบด้วยกันนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ มีใครอ่านชื่อเรื่องได้บ้างคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำเปเปอร์มาเช่ค่ะ
ว้าว อาวี่อยากอ่านจังเลย อยากรู้จังเลยครับว่าเปเปอร์มาเช่เนี่ยทำมาจากอะไร
ก่อนจะไปอ่านเรื่องราวนะคะ คุณครูอ๊อฟมีคำถามสองคำถามมาถามนักเรียนกับอาวีค่ะว่าคำถามข้อที่หนึ่งคือ การทำเปเปอร์มาเช่ต้องใช้วัสดุอะไรมาผสมกันบ้างคะ คำถามข้อที่สองค่ะถามว่าเมื่อนำกระดาษผสมกับกาว สมบัติของกระดาษจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ นักเรียนกับอาวีอาจจะลองจดคำตอบกันไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องราว อ่านเรื่องราวเพื่อหาคำตอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาตอบคำถามนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในเรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ นักเรียนสามารถฝึกอ่านเองได้นะคะ โดยกดพักหรือ pause วิดีโอค่ะ เพื่ออ่านเอง เมื่ออ่านจบแล้วนักเรียนกด play หรือเล่นต่อค่ะ เพื่อมาเรียนรู้กันต่อได้เลย หรือนักเรียนสามารถเรียนรู้แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูอ๊อฟและอาวีได้เลยค่ะ
เย้ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ
งั้นเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ
เรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ หลังจากการรับประทานอาหารฉลองวันเกิดเสร็จแล้ว พ่อพาฉันไปซื้อขนมที่ร้านแห่งหนึ่ง ที่ร้านนี้นอกจากมีขนมแล้ว ยังมีของเล่นที่เจ้าของร้านทำขึ้นเอง ฉันเห็นหน้ากากหลายแบบ จึงอยากได้ เจ้าของร้านบอกว่าหน้ากากเหล่านี้ทำจากกระดาษเหลือใช้ ผสมกับกาว เพื่อให้กระดาษแข็งขึ้นนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ เรียกว่าเปเปอร์มาเช่หรืองานศิลปะกระดาษอัดกาว นอกจากทำหน้ากากแล้ว ยังทำเป็นของเล่นของใช้อย่างอื่นได้อีกด้วย เช่น กระปุกออมสิน ตุ๊กตารูปสัตว์
โอ้โห นักเรียนกับอาวิตั้งใจอ่านมากเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ นักเรียนกับอาวิทราบหรือยังคะว่าเปเปอร์มาเช่คืออะไร
โอ้โอ้อาวินรู้แล้วนะครับ เปเปอร์มาเช่ก็คืองานศิลปะกระดาษอัดกาวรูปทรงต่างๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วเปเปอร์มาเช่เนี่ยทำมาจากอะไรคะ
เปเปอร์มาเช่ทำจากกระดาษผสมกับกาวครับ
ถูกต้องค่ะ เอ๊ะ แล้วเปเปอร์มาเช่หรือกระดาษอัดกาวเนี่ยสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะนักเรียนอาวีล่ะคะตอบว่ายังไง
ทำของเล่นของใช้ครับ อย่างเช่นทำหน้ากากทำตุ๊กตารูปสัตว์ครับอ้ออีกอย่างแล้วก็ทำกระปุกออมสินได้ด้วยครับ เหมือนที่คุณครูออฟให้อาวี่เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนกับอาวีทราบไหมคะว่านอกจากเปเปอร์มาเช่แล้วเนี่ยยังมีวัสดุอะไรอีกบ้างที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการอ่านเรื่องราวไปพร้อมๆกับอาวีเลยนะคะ
ได้เลยครับ นอกจากเปเปอร์มาเช่ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันแล้ว ยังมีคอนกรีต ซึ่งเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำ มาผสมกัน โดยสมบัติของคอนกรีต จะต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสม เมื่อผสมแล้วคอนกรีตจะค่อยๆแข็งตัวเป็นก้อน และมีความแข็งแรง ใช้ทำถนน สร้างบ้าน หรือตึกได้
นอกจากเปเปอร์มาเช่แล้วเนี่ยยังมีวัสดุอะไรอีกบ้างคะที่เกิดจากการผสมวัสดุหลายชนิดเข้าด้วยกัน อาวีล่ะคะตอบว่ายังไง
คราวนี้อาวี่ตอบได้แล้วครับ อาวี่ขอตอบว่าคอนกรีตครับ เพราะคอนกรีตเป็นวัสดุที่ได้จากการนำซีเมนต์ทราย หิน และน้ำมาผสมกันครับ
นักเรียนคิดเหมือนกับอาวีไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คอนกรีตเนี่ยก็เป็นวัสดุหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากการผสมวัสดุหลายชนิดเข้าด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำนั่นเองค่ะ โอ้โห นักเรียนกับอาวีเนี่ยตั้งใจอ่านจนจบเลยนะคะ เก่งจังเลย ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ จากเรื่องที่ได้อ่านกันไปเนี่ย เรามาลองตอบคำถามกันดูอีกครั้งนะคะ สรุปแล้วเนี่ย การทำเปเปอร์มาเช่ต้องใช้วัสดุอะไรมาผสมกันบ้างคะ อาวีล่ะคะ สรุปได้ว่ายังไงบ้างเอ่ย
การทำเปเปอร์มาเช่เป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาวครับ
ใช่แล้วค่ะ การทำเปเปอร์มาเช่เนี่ยเป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาวค่ะ เพื่อทำเป็นวัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก กระปุกออมสิน ตุ๊กตารูปสัตว์ ภาชนะหรือกระเป๋าเอาไว้ใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วเมื่อนำกระดาษผสมกับกาวเนี่ย สมบัติของกระดาษเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะนักเรียนอาวีล่ะคะ สรุปว่าไงได้บ้าง
ทำให้กระดาษแข็งขึ้น นำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ครับ อย่างเช่น กระปุกออมสินของอาวี่ใบนี้ไงล่ะครับ
จากคำถามที่คุณครูอ๊อฟถามนักเรียนไปเนี่ย ลองเปรียบเทียบคำตอบของตัวเองก่อนและหลังอ่านเรื่องสิคะ ว่าต่างจากเดิมไหม จากเรื่องที่ได้อ่านไปเนี่ย เราสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า การทำเปเปอร์มาเช่เนี่ยเป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาว เพื่อทำเป็นวัตถุต่างๆค่ะ เมื่อเรานำวัสดุต่างๆมาผสมกัน อาจทำให้สมบัติของวัสดุต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเปเปอร์มาเช่ที่เมื่อเรานำกระดาษมาผสมกับกาวแล้วเนี่ย สมบัติของกระดาษเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือแข็งขึ้นจนเราสามารถนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้นั่นเองค่ะ และยังมีวัสดุอื่นๆอีกนะคะ ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกัน อย่างเช่นคอนกรีต ที่ได้จากการนำซีเมนต์ ทราย หิน แล้วก็น้ำเนี่ยมาผสมกัน ทำให้สมบัติของคอนกรีตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือแข็งตัวเป็นก้อน และมีความแข็งแรง ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำถนน หรือสร้างบ้านที่แข็งแรงให้เราอยู่ได้นั่นเองค่ะ
โอ้โห นำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลย
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนกับอาวีทราบไหมคะว่า ยังมีวัสดุอื่นอีกไหมที่เกิดจากการนำวัสดุหลายๆชนิดมาผสมกัน และสมบัติของวัสดุหลังผสมนั้นเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมยังไงคะ
อ๋อ ไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะอาวีเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาคำตอบด้วยกันในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้นักเรียนกับอาวีตั้งใจเรียนมากเลย ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลย นักเรียนอาจจะลองกลับไปทบทวนนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมรู้หรือยัง ไปลองตอบคำถามกันดูนะคะ
ว้าว เดี๋ยววันนี้อาวีจะกลับไปทบทวนด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะอาวีคราวหน้าเราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่าสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันเป็นอย่างไร คราวหน้าคุณก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนกับอาวีได้ลงมือทำกันด้วยละค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งหน้านะคะ มีวัสดุอุปกรณ์ที่อาจจะให้นักเรียนเนี่ยได้เตรียมกันเอาไว้ดังนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะอาวี
กระดาษจากกล่องนม กระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษเหลือใช้ กรรไกร จานกระเบื้อง น้ำ กาวลาเท็กซ์ หรือกาวแป้งเปียก กะละมัง ถุงมือ หลอดหยด
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนได้เตรียมเศษกระดาษค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วแช่น้ำไว้ล่วงหน้าประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนทำกิจกรรมด้วยกันในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะร่วมกับผู้ปกครองจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคุณครูออฟและอาวีจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์เอาไว้แล้วพานักเรียนทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ
เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น อาวีอยากทำกิจกรรมครั้งต่อไปจังเลยครับ
แล้วมาสนุกด้วยกันในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยคุณครูออฟกับอาวีต้องขอตัวไปก่อนค่ะไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับครั้งหน้ากันแล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย